From the brain that I make, every trick that I break, they got treated the same way. Always strong, never take. Pow, pow, what you get?
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับจอม rpcc ครับสำหรับที่ใครกำลังตามหารถเก๋งสไตล์ผู้บริหารเก๋งไซส์ใหญ่ทุกคนพาเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium คันนี้ของเราเลยนะทุกคนเนาะนี่นะครับใครกำลังตามหารถไฮบริดเก๋งไซส์ใหญ่สไตล์ผู้บริหารนะมาดูได้เลยทุกคน Camry 2.5 Hybrid Premium เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะตัวออปชันนะครับไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า projector lens นะครับมีไฟ daytime ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะทุกคนเนาะ parking sensor มีให้ครบนะทุกคนเนาะตัวล้อแม็กนะครับอันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยมันเป็นหน้าตาประมาณนี้ทุกคนเนาะสภาพหน้าตาตัวรถสวยๆเลยนะครับขอบ 17 นิ้วทุกคนเนาะตัวกระจกพับข้างนะครับก็จะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะทุกคนเนาะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับอันนี้อ่ะสลูปมีมาให้ทุกคนเนาะเก๋งผู้บริหารนะทุกคนเนาะมีสลูปให้นะครับน่าจะประตูมามีระบบ smart keyless entry มาให้นะครับแบบนี้นะน่าจะประตูเป็นโครเมียมแบบนี้นะทุกคนโอเคดูภายในคันนี้กันบ้างนะครับภายในนะทุกคนเนาะตัวเบาะนั่งนะครับจะเป็นเบาะนั่งนะครับปรับไฟฟ้าทุกคนเนาะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะเป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยคู่หน้านะทุกคนเนาะฝั่งคนนั่งก็จะเป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับตัวพวงมาลัยเป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction นะทุกคนเนาะออปชั่นครบๆเลยนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับตัวจอเป็นจอ touch screen นะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะทุกคนเนาะระบบ cruise control ทุกอย่างมีให้อยู่ครบเลยนะทุกคนเนาะรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารนะครับอันนี้ตัวห้องผู้โดยสารนะทุกคนเนาะอันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้าทุกคนเนาะสำหรับเจ้าตัว Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium เท่านั้นนะทุกคนเนาะสามารถปรับเบาะได้ตรงนี้เลยนะทุกคนเนาะนี่ที่พักแขนเป็นตัวที่ปรับเบาะให้แบบนี้เลยนะทุกคนสำหรับตัวรถบอกเลยทุกคนเพิ่งเอารถเข้ามาใหม่โคตรสวยเลยทุกคนเนาะตัวนี้นะครับพามาดูตัวห้องเครื่องกันบ้างเป็นยังไงนี่ทุกคนเนาะส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีทุกคนเนาะทำงานควบคู่กับตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะทุกคนเนาะตัวรถก็บอกเลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ 100% ถ้าใครกำลังตามหาอยู่มาดูที่เต็นท์เราได้เลยนะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์หากใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ